โอ้โห ส่งเสียงซะด้วย วันนี้มาดูน้องมิ่งครับ โอ้โห เล่นขี้ดินเลย สวัสดีครับคุณแม่สมใจครับ สวัสดีครับผม โอ้โห มาดูครับผม หลังพายุผ่านไปครับ มิ่งน้อย วันนี้เล่นขี้ดินแล้ว เอาแล้วครับ รอจ้าครับผม สวัสดีครับผม ดูมิ่งน้อยของเราครับ เดินรอบคอกแล้ว สัญญาณภาพเป็นไงครับผม ชัดเจนดีไหมครับผม มืดหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วครับผม โอ้โห หันตูดมาตดอีก โอ้โห เจ้านี่ สุดยอดมากเลย หันตูดมาตดนะครับ ตอนนี้หันตูดมาตด โอ้โห กินหญ้าครับ สวัสดีครับ โอ้โห ทักทายกล้องครับ เช็ดหน้ากล้องก็ โอ้โห มือเปื้อนครับ มาบ่ายกล้องครับ ยอดนะครับผม เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาอยู่ฝั่งนี้ครับผม โอ้โห มิ่งน้อยนะครับผม เข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับ วันจันทร์นะครับผม วันจันทร์แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม สามารถเข้ามารอชมไลฟ์สดนะครับผม น้องมิ่งของเรา จะหาค่าขนมให้คุณแม่นะครับผม ค่าเลี้ยงดูครับ ดู บำรุงน้ำนมนะครับ ค่าบำรุงน้ำนมให้คุณแม่ครับ ดู นมใหญ่มาก คุณแม่ต้องการบำรุงน้ำนมครับผม โอ้ ดูไม่ถนัดเนาะ คุณแม่ไปผ่าตามา เป็นไงครับผม อาการใกล้หายยังครับคุณแม่ครับ หรือเพิ่งไปผ่ามาครับผม เนี่ย มิ่งน้อย เดินรอบรั้วเลย วันนี้เราไม่ได้เอาไฟมาส่องด้วย เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเอาไฟมาส่องครับ เมื่อกี้ก็กำลังไลฟ์ขายเสื้อผ้าดีๆ นะครับผม ฝนตกครับ ลมพายุมาครับ เก็บเสื้อผ้ากันวุ่นเลยครับ โอ้โห เกือบไม่ทันครับเมื่อกี้ แต่พอฝนมาถึงแล้วตกค่อยๆ โอ้ย ตายตายตาย โอ้ นี่เต้ามิ่งน้อย เต้ามิ่งน้อย มาแอบกินอะไรนี่ ฝนครับ ฝนมาครับ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ขายเลยครับผม โอ้โห กำลังมีแม่ๆ FC กำลังจะเข้ามาช่วยอุดหนุนนะครับผม อุดหนุนพ่อๆ แม่ๆ ของน้องมิ่งครับ ให้น้องมิ่งเป็นตัวแทนครับผม เช่าสถานที่ นี่เจ้าของสถานที่ครับ ยังสำรวจอยู่นี่ โอ้โห หันตูดมาอีกแล้ว อย่าตดเด้อ อย่าตดเด้อ ดูตูดครับ ขอกินหญ้าครับ ขอกินหญ้ากับคุณแม่ อุ้ย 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 เนาะ นะครับ ทานข้าวกันหรือยังครับ แม่ๆ FC ทุกท่านครับผม ตอนนี้มิ่งกินอิ่มแล้วครับ สิไปนอนแล้วเด้อครับนี่ อิ่มแล้ว วันนี้มิ่งจะไปนอนแล้วครับ เนี่ย เริ่มกินเก่งแล้วครับตอนนี้ กินได้ทุกอย่างแล้ว ฟันออกเยอะแล้วครับ แข็งแรงแล้วฟันครับผม ว้าว มาแล้ว ไฟไล่ยุงก็มาแล้วครับผม โอ้ยเนาะ ดู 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 ถูแล้ว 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 ถูจนสีคอกถลอกไปแล้ว เนี่ย ทำหน้าครับ สวัสดีครับยังนี่มิ่ง อื้อหือ ดูใกล้ครับ เอ้า อะไรคุณแม่ โอ้โห ดูคุณแม่ ดูคุณแม่ครับ โอ้โห เคี้ยวโชว์เลยคุณแม่บอก เคี้ยวโชว์เลยพุ่นนะ เคี้ยวเป็นตาอร่อยแท้ เป็นตาแซ่บเลย อื้อหือ ดู ดู ดูคุณแม่ฝั่งนี้ เคี้ยว เคี้ยว ดู โอ้โห เดี๋ยวเราพามิ่งเดินไปฝั่งนี้ครับ มิ่งมา มิ่ง นะพี่ มาเร็ว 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 มา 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 มาเร็ว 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 มาแล้ว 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 อื้อหือ มาจ้า แม่ๆ FC เข้ามาทักทายกันหน่อยจ้ะ มาครับ นี่ นี่ มีมาแล้ว มีมาแล้ว นะพี่ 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 อื้อหือ เดินตามตูดมาแล้วมิ่ง อื้อหือ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ดูพุง อื้อหือ พุงผม ตามตูดมาแล้ว ตามตูดนะครับ เอา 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 โอ้โห กินหญ้า โอ้โห เคี้ยวอย่างอร่อยเลยครับ ดูตูดมิ่งนะ ตูดใหญ่มาก โอ้โห ดูครับ มิ่งรอแม่แม่ครับผม รอแม่แม่ FC นะครับผม เข้ามาให้กำลังใจมิ่งครับ ไม่อย่างนั้นมิ่งจะปีนคอกออกมาเลยนะครับผม มิ่งบอก โอ้ย หลับแล้ว หลับแล้ว มิ่งบอกผมจะหลับแล้วนะครับผม หลับแล้ว แม่แม่ FC เข้ามาเยอะไหมพ่อเปา มาให้กำลังใจผมหน่อย โอ้ ไม่งั้นผมไปนอนเลยนะนี่ ปื้ย งอน งอนครับ ลูกช้างน้อยงอนครับ งอน งอนแล้ว งัดเหล็กโชว์เลย เอา เอา งอนครับ ดูทำท่างอนแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เดินไปแล้ว โอ้โห ดูตูดสิครับ หาหม่องนอนแล้ว หาที่นอนครับ ตอนนี้หาที่นอนแล้วครับมิ่ง เอา เดินไป เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว เดินรอบสำรวจคอกครับ ครับผม สวัสดีครับ คุณแม่ครับ คุณแม่มีความสุขนะครับผม นี่ มิ่งบอก คุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ หายไวๆ นะครับผม มิ่งเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่ คุณนะ โอ้โห คุณนะ ไปโชว์อะไรอยู่นั่น มิ่ง มิ่งไปโชว์ครับ มิ่งไปโชว์แล้ว อื้อหือ ดูครับ โชว์แล้วครับผม มิ่ง เข้ามาทักทายกันได้นะครับผม แม่แม่ FC นะครับ ดูคุณแม่ก็เคี้ยวหญ้าอย่างอร่อยเลยครับ ส่วนมิ่งก็มาแอบอยู่ด้านหลังครับ นี่ หาที่เล่น นี่ รอ รอครับผม โอ้ มาแล้วคุณแม่ คุณแม่อินครับผม เดี๋ยววันจันทร์นะครับผมเราจะมีการไลฟ์สดอีกรอบนะครับแม่ๆคอยเข้ามาให้กำลังใจมิ่งนะครับผม เนื่องจากวันนี้สถานการณ์ ไม่อำนวยครับผมเนื่องจากมีฝน หล่นลงมาเล็กน้อยครับผม แล้วก็หยุดไปแล้ว ตกพ่อลิ่นๆครับผม ลมมาไล่คนครับฟ้าร้องตื่มตามตื่มตามโอ้น่ากลัวมาก ก็เลยไม่กล้าไลฟ์ครับผม กลัวฟ้าครับ ฟ้ายิ่งอันตรายครับฟ้าร้องโอ้สวัสดีคุณแม่วันนานะครับผมสวัสดีครับ มาครับ ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีคุณแม่เป๊ะครับผมทานข้าวกันยังเนาะโอ้ยังนะครับผมยังไม่ได้ทานข้าวเลย ยังไม่รู้เลยว่าแม่บ้านได้อะไรทานข้าววันนี้ครับ เดี๋ยวพ่อเปายังไม่ได้สำรวจเลย เนี่ย ไปแอบอีหยังเนาะอยู่หน้าประตูพุ่นน่ะ มาพี่มาพี่เร็วมิ่งมิ่งมิ่ง สงสัยจะไปเปิดออกนะครับ นี่ ไปเฟี้ยประตูอยากออกไปเล่น ไปเล่นไม่ได้นะครับค่ำแล้วตอนนี้ โอ้โหที่นนทบุรีน่ากลัวมากฝนตกฟ้าร้องครับผม ครับผมช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย หน้าฝนครับผม สถานการณ์โควิดด้วยนะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม มิ่งก็กลัวนะครับเสียงฟ้าร้องไปแอบใต้ท้องแม่อย่างเดียวครับ มาแล้ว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  มาแล้ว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 เนี่ย นี่พระ มีคนแม่กำลังใจหลายๆพระเอ้ย เข้ามาถาม เรื่อยครับมิ่งโอ้โหพุงนี่ใหญ่มาก อ้วนกลม เมื่อวานนี้ก็บอลก่อนหน้านี้บอลคุณแม่อูเนาะส่งมาให้ครับผมตอนนี้ได้รั่วไปเรียนที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เสียงอนครับวันนี้ไม่ได้ค่าที่ครับผมเนื่องจากพ่อพ่อแม่แม่ขายไม่ได้ครับไม่ได้จ่ายค่าที่เลยเส้นไว้ก่อนเด้อ วันนี้เส้นไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าพ่อพ่อแม่ขายได้เดี๋ยวพ่อพ่อแม่จะเอา กล้วยมาให้จักหวีสองหวีครับเป็นสำหรับค่าที่ครับผม นี่ เก็บค่าที่ไม่ได้ครับผมขอเซ็นไว้ก่อนนะครับวันนี้ขอเซ็นค่าที่ก่อนครับ จะสั่งหมอน2ใบต้องไปเพจไหมคะโอ้พอดีตอนนี้หมอนของเราหมดนะครับ หมอนของเราหมดเลยนะครับผมตอนนี้ ฝนตกบ่พอเปาสุโขทัยมีแตลมโอ้อยู่นี่ก็มีแต่ลมครับฝนตกพอลิ่นๆนี่ ยืนตากฝนยังไม่เปียกเลยครับ ตอนนี้มิ่งเดินหาทำเลที่นอนแบบนิ่มๆครับผม สวัสดีคุณ มะปางนะครับผมนี่ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พีท่านไหนโอ้ภาษาอังกฤษ ก็อ่านบ่ออกนะครับเด้อ ช่วยแจ้งเป็นชื่อเล่นก็ได้นะครับผมเป็นชื่อเล่นเข้ามาทักทายกันได้ครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้หันตูดเข้ามาโชว์ครับ หันตูดใส่กล้องอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอ้โห คุณแม่มาปางว่ารักมิ่งจังเลยโอ้โหขอบคุณมากๆนะครับผม ไฟสว่างดีในคอกบ้านมิ่ง โอ้ครับผม ตอนนี้เรามีไฟไล่ยุง แล้วก็ไฟสปอตไลท์อยู่ด้านหลังครับผม ไม่ทันไลฟ์สดพ่อปอขายของเลย <laughs> โอ้ วันนี้ขายได้แป๊บเดียวครับ ฝนมาครับผม ฝนมาเดี๋ยวเราจะมาต่อกันวันจันทร์นะครับ ผมวันจันทร์เข้ามาให้กำลังใจด้วยครับ ผม วันจันทร์เนาะ เราจะไลฟ์ชักเป็นรอบครับรอบละประมาณ ไม่เกิน3 ชั่วโมง เราจะมีสินค้าหลายหลายอย่างมาขาย แล้วก็มีผลไม้ด้วยครับขาย เพื่อให้มิ่งได้ทดแทนบุญคุณคุณแม่ครับผม มิ่งอยากเป็นตัวแทนขายผลไม้เพื่อให้คุณแม่ครับ ให้คุณแม่ FC เข้ามาให้กำลังใจมิ่งด้วยนะครับนี่วันจันทร์นะครับผม อย่าลืมนะครับ อย่าพลาดชมนะครับวันจันทร์ น่าจะช่วงเช้าเที่ยงเย็นหรือว่าจะเช้าเย็นนะครับผมประมาณ3รอบ เดี๋ยวต้องดูอีกรอบนะครับผม ดูด้วยว่าบรรยากาศ มีฝนหรือเปล่านะครับ อ๋อพอดีหมอนน้องมิ่งหมดนะครับ ตอนนี้หมอนน้องมิ่งหมดเลยครับ พอดีเมื่อวานได้ขายคืนทุนให้คุณตาคุณยายหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้สินค้าก็ยังขาดอยู่นะครับ ขาดออเดอร์อยู่ เดี๋ยวรอถ้าหมอนมาเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับผม นี่ มายืนไลฟ์บังไฟเลยมิ่ง ดู อู้ดึง ดึง โอ้ยดึงเชือกอย่างเดียว เอาจะยกล้อโชว์ป่ะเอาโชว์นะโชว์นะ โชว์หน่อยก่อนนอน โชว์หน่อยเร็ว โชว์แม่แม่ก่อนเร็ว ก่อนจะนอนเร็วๆโอ้โหโชว์อะไรเนี่ย ดู โอ้โหโชว์ขาที่5ครับ อยู่ด้านหลังเห็นไหมครับเป็นเงา ครับผมได้ครับ ไม่นั้นก็ทักเข้ามาใน LINE ID แม่เจี๊ยบก็ได้นะครับผมเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรทักเข้ามาได้ครับ เพราะว่าเรายังโชว์สินค้าไม่หมดเลย <laughs> ฝนมาก่อนครับวันนี้ไม่อย่างนั้นเราก็จะได้ไลฟ์สดให้แม่แม่ FC ได้ชมกันเยอะอยู่ครับ สินค้าหลายรายการครับผม เนี่ย อื้อหือ อู้เป่าขี้ดินไงฟุดเลย อยู่ในบ้านครับ โอ้เหรียญขี้ดินใช่แล้ว อาบน้ำลูกตัวดำเหมือนเดิมครับ คุณนะเพื่อนนะ ตูดใหญ่มากเลย เจ้าของที่นอนนิ่ง โอ้โห จะเก็บค่าที่อย่างเดียวครับ เจ้าของที่นี่ โอ้โห ไม่เห็นใจพ่อค้าแม่ค้าเลยเจ้าของที่ โอ้โห ไปยกล้อโชว์อะไรนั่น เอาพาไปดู พาไปดู นี่ นี่ โอ้โห ยกล้อแล้วครับ มืดมาก โอ้ ไม่ได้เอาไฟมาเลย ไฟมืดมาก เอา เอาโชว์ โชว์ จะโชว์ยกล้อครับ มุมมืดครับ มุมสว่างมีไม่โชว์ครับ อายคนครับ คนดูเยอะ มิ่งบอก อายคนครับ ไปแล้ว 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 <laughs> เจ้าของที่อยากกินนมเม็ดครับผม โอ้ ใช่ครับ ส่งญี่ปุ่นไหม โอ้ ญี่ปุ่นส่งได้นะครับผม แต่พ่อเปายังไม่คอนเฟิร์มค่าส่งครับว่าเท่าไหร่ เพราะว่าเราต้องมาถามไปรษณีย์นะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปถามไปรษณีย์ด้วยว่าเขาส่งหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนหน้านี้พ่อเปาก็ส่งอยู่นะครับผม เมื่อวานก็มีแม่ๆ จากต่างประเทศนะครับ สั่งเข้ามา นี่ แล้วก็จัดส่ง นี่ แต่ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามราคาส่งด้วย คุณแม่อยู่ประเทศอะไรครับ ก็สอบถามทางแม่เจี๊ยบได้นะครับผม ไลน์ดีที่อยู่ในคลิปที่ว่าไลฟ์สดไปได้ประมาณ 17 นาทีครับ ฝนมาก่อน โอ้ย ตาย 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 แม่แม่ FC ก็เลยพลาดชมสินค้าแบบสวยๆ เลยครับผม เข้าไปข้างในไม่ได้ครับ เข้าไปข้างในนี่มิ่งจะวิ่งเข้ามาใกล้เลยครับผม มากอดขากอดแข้งครับ นี่ คิด เดี๋ยวลองเข้าไปดู เดี๋ยวพ่อเปาลองเข้าไปนะ นี่ เข้ามาแล้วนะ ตามมาแล้ว เห็นบ่ เขามากอดขากอดแข้งนี่ นี่นะ เดินตามเลยครับผม มาอ้อนป้อ เอา ดูครับ ชิดมาก ดู ดูครับ โอ้ ดูดี ดูดี ชนตูดพ่อแล้วนี่ โอ้โห มิ่งน้อย พุ่น พุ่น พี่ดิวเอิ้นไปกินนมเม็ด ไปเร็วๆ พี่ดิวเอิ้นมิ่งไป เอิ้นมึง พุ่น พุ่น เฮ้ย พี่ดิวเคาะนมเม็ดแล้ว โอ้โห ดู ดู ขนาดเคาะแค่ซองครับ ถึงขั้นเดินหางดากกิ้วกิ้วไปเลย เอานั่งลง นั่งลงรอๆ ก่อน โอ้โห นั่งลงก่อน ดู พี่ดิวบอกให้นั่งลง โอ้โห ดู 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 พี่ดิวป้อนนมครับ นี่ เอา เร็ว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  ถ้าไม่ทำนี่ ไม่นั่งลงหล่อๆ นี่ไม่ได้ค่านมเม็ดนะ ดูดู เอานั่งหล่อๆ ก่อนเร็ว โชว์ความหล่อก่อน นี่ เอา ครับ โอ้โห ดูครับ อื้อหือ พี่ดิวเข้ามาข้างในโอ้เข้ามาข้างในไม่ได้นะพี่ดิววิ่งไม่ทันมิ่งหรอกครับผม
จะรีบไปอาบ
โอ้โหสวัสดีคุณแม่ภาวดีครับผม
มืดก่อน
มิ่งเจอพี่ดิวบอกสีฟ้าแบบน้ำเพิ่นว่าภาพมืดเดี๋ยวพ่อเปาอยู่ด้านนี้
นอนก่อนนอน
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับคุณแม่โอ้โหดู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 โอ้โหตอนนี้มีฟ้าแลบอยู่เล็กน้อยครับแป๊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 บ ดูดูพี่ดิวสั่งแล้ว โอ้โหคุณแม่บอกมองไม่เห็นพี่ดิวเลยนี่ พี่ดิวอยู่ข้างนอกมืดมากเข้ามาข้างในเลยพี่ดิว มาเข้ามาข้างในเร็ว พี่ดิวสั่งได้ครับมีนมเม็ดพี่ดิวมีนมเม็ดระวังระวัง เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เดี๋ยวมิ่งอย่าเพิ่ง
เออเข้ามาเลยเออ ไปแล้วมิ่งตามพี่ดิวแล้วเอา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 นมเม็ดผมดิพี่ดิวนมเม็ดผมพี่ดิว นมเม็ดผมนมเม็ดผมเบิ่ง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 โอ้พี่ดิวจะเข้ามาไหนบ้าง
นอนก่อนนอนก่อน
นั่งลงกันดิ
นอน
บัวพี่ดิวบอกนอนก่อนนอนก่อนเพิ่นมา ตามต้อยๆเลยครับ
มิ่งแก้มปองเนาะ
มิ่งกินบังกินเยอะใช่ไหม
แป๊บนึงเดี๋ยว
มิ่งกินเยอะครับ
นอนก่อน นอนนอน
ดูดู พี่ดิวสั่งแล้ว โอ้วันนี้ไลฟ์ครับไลฟ์ได้ประมาณ17 นาทีครับผม เนื่องจาก ฝนตกครับผมฝนตกโอ้ยตายตาย
คุณพ่อหรือคุณแม่ต้องเรียกที่ว่าชื่ออานนท์อ่ะ
ไหน อ๋อคุณพ่อครับผม
คุณพ่ออานนท์
ครับผม
กลับก่อน กลับก่อน
คุณพ่ออานนท์อะ
วันนี้
กลับก่อน
ที่ว่าสั่ง ที่ว่า CF เมื่อวานอะ
อ๋อเป็นไง
ส่ง
CF เมื่อวาน
คือแบบ ติดต่อได้ติดต่อทางไลน์ไหม
ขับเป็น
อ๋อถ้าคุณพ่ออานนท์ดูอยู่นะครับผมก็ติดต่อทางไลน์
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
ที่ไลฟ์สดเมื่อวานนะครับผมไลน์มี่เย็นนะครับผม ติดต่อขอที่อยู่ใช่ไหม
เนี่ย
ขอที่อยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ที่อยู่ที่จะส่ง
ขอที่อยู่ส่งของด้วยนะครับผมคุณพ่ออานนท์นะครับผม
สลิปอย่างเงี้ยค่ะ
จะส่งแล้วก็ขอเป็นสลิปแล้วก็ที่อยู่เบอร์โทรด้วยนะครับคุณพ่ออานนท์นะครับผม
นอนนอน นอนก่อนนอนก่อน
คุณพ่ออานนท์นะคะที่สั่ง
วันนี้เราหยุดน่าจะหยุดไลฟ์เสื้อผ้าแล้วใช่ไหมพี่ครับ
ฮะ
เสื้อผ้าสถานการณ์ไม่อำนวยใช่ไหมวันนี้ฝนตก
เอาถ้าจะไลฟ์ถ้าจะไลฟ์ก็ไลฟ์ได้
พักก่อนพักก่อน
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวลอง
แต่ว่ามันไม่แจ้งอ่ะ
มันไม่แจ้งมันมืดบ่มันไม่แจ้งมันมืด
มันไม่แจ้งใช่
เบิดแล้ว
โอ้โหมันไม่แจ้งครับมันมืดครับผม สวัสดีครอบครัวพายมิ่งมงคลครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
เดี๋ยว
วิ่งสวัสดีครับเร็ว
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็วันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ แม่แม่ FC สามารถเข้ามา
อุ้ยไปแล้วตามพี่ดิว
โอ้ตามพี่ดูไปแล้วโอ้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 
ตามพี่ดิวแล้ว
มันเบิดแล้วแค่หลอกนี่
จิตใจ
โอ
นมเม็ดหมด้แล้ว
เมื่อกี้
ตามพี่ดิวใหญ่เลยดูดูดูโอ
เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าส่งคุณแม่ขนุนบอกว่าส่งไลน์มาหาแม่เจี๊ยบไปดูดิ
้ย อ๋ออะไร
ส่งไลน์มาน่ะสอบถามครับผม
จ้ะ โอเค
ขอบคุณมากๆนะครับที่ เข้ามาโอ้
ส่วนคุณแม่ท่านไหนก็สนใจ
คุณแม่ท่านไหนสนใจก็
ID
ID นะครับผมส่งไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับ
สอบถาม ได้
วิ่งเล่นตาม
เพราะว่า
ช่วยพ่อแม่น้องมิ่งนะคะ ไม่ได้ไปขายของเลย
โอ้ ออกกำลังกายกับพี่ดิวแล้วครับเดี๋ยวก็ส่งไลน์เข้ามาถามก็เราไม่ได้ไลฟ์แต่เราสามารถ เอาสินค้า ถ่ายรูปโชว์คุณแม่ได้ครับว่าต้องการแบบไหนครับแคปหน้าจอได้ครับแคปหน้าจอที่ว่า
ได้รุ่นไหนที่แม่เจี๊ยบไลฟ์
อยากได้รุ่นไหนที่แม่เจี๊ยบไลฟ์นะครับผมแคปหน้าจอมาได้ครับ
น้องเม็ดพี่เดียวน้องเม็ดให้ผม
พี่ดิวหลอกมิ่งโอ้ยหลอกมิ่งวิ่งตามครับ
พี่เดียวเอาน้องเม็ดให้ผมหน่อย
เอ้ยอู้หูนักเลงมากครับดู
นักเลงเหรอวะ
โอ้โห
นักเลงเหรอวะโอ้โหเด้อของเบาอยู่ข้างในเด้อเอือเอือเอือ
ไม่ เฮ้ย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 บ่เฮ้ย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 
เบาระวังเด้อ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไล่เลยครับ
มาเด้อเบาเด้อ
ออกก่อนเด้อบานนี่
เอาท่านบ่
ออกแล้วออกแล้ว ดูดูดู เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหดูครับ อู้ อุ้ย สวยนี่ อุ้ย ดูครับ โอ้โอ้ โอ้ขนาดปีนขึ้นมาบนรั้วยังตามมาอีก โอ้โห นี่ครับไม่มีนมเม็ดเข้าคอกไม่ได้เลย ไล่ครับโอ้โหคึกแล้วคึกแล้ว โอ้โหกินแค่2ห่อครับ คึกแล้วคึกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีแม่กบครับผม พ่อเปาพี่ดีมหนูมิ่งครับผมตัวกลมครับนี่ไปแล้วไปกินนมอีกแล้ว เดี๋ยวก็ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม เดี๋ยวพ่อปอขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เช็ดสัญญาณกล้องด้วยเดี๋ยวหาไฟแบตเดี๋ยวเรามาส่งมิ่งนอนกันต่อนะครับผม มีแม่ FC แม่ล่วงทิพย์จะให้คะแนนมิ่งเตะบอลเข้าโก500คะแนนพะนะตอนนี้ รอบอลก่อนนะครับตอนนี้บอลน้องมิ่ง แตก บอลแตกครับ เดี๋ยวเราจะเอาลูกตัวเล็กๆเนาะเดี๋ยวเราจะทำโกนะครับผม เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เช้าเราจะลองไลฟ์สดนะครับกับพ่ออ้วนนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวเราจะลองไลฟ์สดกับพ่ออ้วนนะครับ ทำโกให้พี่ดิวเป็นคนจับโกให้มิ่งคนเตะจะได้หรือเปล่า มาดู โอ้โหเดี๋ยวไงก็พ่อปอเขาหยุดไลฟ์สดก่อนนะครับผม เนื่องจากเหมือนฝนลินครับผมฝาแลบด้วย ก็ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจ ใน EP ต่อไปนะครับ เนี่ยลากันแล้วครับสวัสดีครับ